ละลายไม่หมดก็เคี้ยวไปเลย <laughs> เคี้ยวแม่ง เออเสื้อขาวอีกแล้ว แล้วไลฟ์ทีไรต้องเสื้อขาวตลอดเลย หลบมาทางนี้ได้ไหมเนี่ย มุมใหม่ โดนยึดห้อง What are you eating? I drank protein shake. เจ็บไหมครับโอ้โหเจ็บมากครับ ตอนถ่ายก็เจ็บมาก ไม่เป็นไร หวังว่าช็อตที่ออกมาจะสวยงาม โอ้ thank you วราพงศ์ ถ้าช็อตออกมาสวยงามคือพอใจละ Thank you เพเหวิน หายไวๆนะครับโอ้ขอบคุณครับ วันนี้เหนื่อยไหมวันนี้ชิวๆครับ วันนี้ ไป ทำบุญมา Thank you Attitude วันนี้ไปกับเจนแล้วก็พีเจแล้วก็พี่เอ๋ย How is your day? It's good. It's so so great to have one day off. I went to the temple and then after that went to the gym. ออกกองสนุกทุกวัน <laughs> สนุกสนุกจริงแล้วก็ ทรหดด้วยแต่เอาจริงเพราะว่านี่ด้วยเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกด้วยมันก็เลยแบบ ก็เลยอาจจะถ่ายทำยากนิดนึง แต่ก็ต้องขอบคุณกองมากๆที่แบบมีการพลิกแพลงเพื่อให้ถ่ายทัน ทันไหมเนี่ย ทันเพราะเหลือคิวสุดท้ายแล้ว สนุกมากอยากดูโฮมรูมเหมือนกันครับสนุก ทีมก็น่ารักมากๆคิดถึงจากสุพรรณบุรี ใช่ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยแล้วตอนนี้เหมือนถ่าย outdoor เยอะด้วยก็เลยลำบากหน่อย บางวันก็คือถ่ายกลางสายฝนอาจจะต้องเปลี่ยนบางซีนให้มันเป็นฝนตกอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีเหมือนกันนะเข้าด้วยบางซีนคือเข้ามาก ทางสายใหม่ง่วงแล้ว เออจะไลฟ์คราวหน้าห้ามใส่เสื้อสีขาว วันนี้ห้องไม่ขาวมากก็เลยเห็นอยู่ วันนี้ไลฟ์มุมใหม่เตียมุ ตกทุกวันเลยเออใช่ครับ ฝนตกแล้วก็ลำบากนิดหน่อยเนาะ นี่คือหาทางตั้งไปด้วย ชาร์จไปด้วย จุดได้ไหม มุมประจำโดนพี่ช็อปยึด <laughs> ตัวใหญ่ขึ้นเลยจริงเหรอ มันยังนี้อยู่เลยเนี่ย ยังไม่ firm อยาก firm แบบฝรั่ง From Peru, you look so good. Thank you so so much. แต่เมื่อวานโหดจริงเมื่อวานเหมือนฝนแกล้งเลยอะ สมมติว่าจะเดินออกไปถ่ายปุ๊บเซตเรียนเรียบร้อยแล้วฝนตกบึ้ม นี่ก็ต้องเดินกลับแล้วก็เก็บเซตทุกอย่างเพราะจะเปียกไม่ได้ แล้วก็รอฝนหยุดตกพอฝนหยุดตกปุ๊บเขาก็เซตใหม่เขาก็เดินผมก็เดินไปเซตใหม่เสร็จปุ๊บ ฝนก็ตกใส่อีกตุ้ม3 รอบอะ delay ไปหลายชั่วโมงเหมือนกัน ต้องมาเร่งทีหลัง Can't wait to see her move. Me too, me too, me too. ระวังไม่สบายนะ ก็คือ ทานยาทุกวันเลยตอนนี้ดักไว้ก่อน ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะ ทุกคนก็เหมือนกันนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ Te amo. The sky are you okay? Yeah, I'm okay. I want this to be healed soon. น่ากลัวมาก This looks scary. And also this one. ทำงานหนัก โอ้ thank you Christian Detz แสบแทน แสบจริง โดนสลิงบาดครับ วันนี้เหนื่อยสุดโหเป็นกำลังใจให้นะครับผม เมื่อวานก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> เหนื่อยเป็นเพื่อนแล้วกันนะ ทายาอะไร ทายานี่ครับ ยาไม่ให้มันเป็นแผลเป็นอะ Selamat malam Mas Surya ปิดกล้องแล้วใช่ไหมยังเลยครับเหลืออีกคิวหนึ่ง คิวหนึ่งนะ สู้ๆนะพี่มิวขอบคุณครับ How's your shoulder? It's hurt. <laughs> It's so hurt because from Italy. Oh, thank you วลาปง เรื่องกับพี่ออมเปิดกล้องเมื่อไหร่ อีก2 อาทิตย์ครับเปิดนะครับ ว่องไวมากก็คือ โฮมรูมกับ มนต์รักลูกทุ่งปิด ก็จะเปิดต่อเลย เปิดต่อเลยครับ เรื่องนั้นน่าจะมันแน่ๆเลย Thank you Attitude ไป read through มาสนุกมาก character ก็คือสนุกเหมือนกัน อยากดูแล้วอยากดูเหมือนกันครับ ดูนี่ก่อนดูมนต์รักลูกทุ่งก่อน มกรา แต่ว่าโฮมดูไม่แน่ใจนะว่าจะ on quarter ไหนต้องถามทีมงาน ตาพี่มิวดูง่วงแล้วใช่ พรุ่งนี้ก็ตื่นเช้า เดี๋ยวถ่าย วีคนี้ก็คือถ่ายมนต์รักลูกทุ่ง3 วันเลย ยาวๆเลย คิดถึงชอปเปอร์ น่<laughs> ารักจังแล้วก็พิมพ์มาเป็นแบบ อังกฤษด้วย ใช่ดูคุณบรรเทาคุณทศพลย้อนหลังไปก่อนนะ ติดแผ่นฟิล์มกันน้ำ อันนี้คือนี่เหรอ ที่แขนเหรอ Thank you ไพเวิร์น ตรงนี้เหรอ เอาเราก็อาบน้ำไม่ได้เนี่ย <laughs> เราจะได้ไม่แสบแผล คือมันเหมือนเป็นแบบ อะไรเนี่ยมันน่าจะถลอกนิดหน่อยครับแต่ว่าส่วนใหญ่อะผมคิดว่าช้ำ ที่สีมันเข้มอะเพราะมันช้ำ แต่แสบอะ คือมันไม่ได้เลือดซิบนะ น้องหมาเป่าเพียงๆไม่ลึกเนาะ Take care you too มนต์รักลูกทุ่งก็ใกล้จบแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ดันปิดพร้อมกันเลยโอ้คิดถึงเพื่อนแน่ๆเลย เรื่องใหม่ก็คือพาเจนกับพีเจไปด้วย <laughs> โอ้ thank you มันมูซิล มาฮาคิตา เห็นโปรเจกต์ฮ่องกงไหมโอ้เห็นแล้วครับน่ารักมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับ Thank you so much for Hong Kong project. It's so great. I'm so appreciate that. Thank you so much. I hope I can go there to see by myself, but you know. So please wait for the next time. Hola. Mabuhay อยากเป็นนักรบบ่อยได้ไหม <laughs> ไม่อยากเป็นเหมือนกัน ไม่อยากจะเป็นเหมือนกัน เรื่องใหม่ขอให้ไม่มีบู <laughs> ปีนี้บูสามเรื่องแหละ มนต์รักลูกทุ่งก็นับว่าเป็นหนังบู <laughs> ตั้งแต่ซอมบี้โฮมรูมแล้วก็มนต์รักลูกทุ่งพร้อมกันเลย เข่านี่มีแผลด้วยโดน อะไรขูดก็ไม่รู้ที่ขา ใช่เรื่องใหม่ขอให้ไม่มีบูนะ ทานข้าวเย็นแล้วครับผม คิดฮอดเน่ บูทุกเรื่องจริงๆซอมบี้นี่บูหนัก แล้วก็โฮมรูมด้วย ของ มนต์รักลูกทุ่งก็จะบูแบบบูเซอร์ไพรส์ แบบอยู่ๆก็บูเชยอะไรเงี้ยแต่บู คือซีนแอคชั่นบางทีมันอาจจะแบบมันอาจจะไม่ใช่แบบต่อสู้กันบางอันก็เรียกว่าแอคชั่นเหมือนกันซึ่งมีเยอะเหมือนกันในมนต์รักลูกทุ่ง แล้วตัวละครของเรื่องพี่เจี๊ยบก็จะเป็นแบบอีก character หนึ่งที่ ไม่เหมือน กับที่เล่น สนุกแน่ๆ Attitude thank you attitude รอดูทุกเรื่องเลยฝากด้วยนะครับ น่าจะได้ดูเนี่ยแหละมนต์รักลูกทุ่งก่อน มกรา I love you love you too love you too อยากเห็นเล่นบทโรคจิต ต้องรอติดตามครูวินโรคจิตไหม ครูวินเป็นคุณครูที่น่ารักครับ ฝากติดตามครูวินแล้วก็ฝากให้กำลังใจครูวินด้วย Mahal kita Hungarian ใช่คุณครูวินใจดีที่สุด เป็นห่วงคือเป็นห่วงครูวินเหรอ ครูวินนี่ไม่น่าจะต้องเป็นห่วงนะครูวินก็คือแบบ จริงปัง รออะไรนะ อ๋อรออีเวนต์ช่วงนี้ พยายามชดใช้กรรมอยู่ <laughs> ไม่อยากโดดกองเยอะ โดดไปเยอะแล้วเกรงใจกองเขา ก็เลย ขอไปถ่ายก่อนให้จบนะครับ Mew beautiful thank you Oh thank you Alex คิดถึงอะไร China fans love you 我爱你们โอเครอนะ ไปเที่ยวพักผ่อนอีกเมื่อไหร่นั่นสิครับเรื่องใหม่ก็จะเปิดแล้วเนี่ย ไปเที่ยวไหนดีนะ เพิ่งไปเที่ยวมาเมื่อไหร่เนี่ย อ๋อเพิ่งไปเที่ยวมาตุลาไง ช่วงนี้ก็อาจจะแบบช่วงชดใช้กรรมก่อนขอถ่ายเสร็จ <laughs> ถ่ายเสร็จ2เรื่องแล้วก็เปิดใหม่2เรื่อง นะ เมื่อเฮาคุใครอยู่ อดทนไว้นะคะ เห็นโปรเจกต์ฮ่องกงหรือยังเห็นแล้วครับ น่ารักมากๆขอบคุณมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้พูดไปแล้วนะแต่พูดภาษาอังกฤษโอเค <laughs> เห็นแล้วครับแล้วก็ หวังว่าจะได้ไปดูด้วยตาตัวเองแต่ว่านั่นแหละ เดี๋ยวไว้ ไปใหม่นะครับทุกคน โอ้ thank you คือ Te amo Ciao Hola Hola Love you from Japan Hola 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 รอดูรูปคลิปที่ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้เป็นนี่เลย ไป หารูปลง ดูไททันตอนจบหรือยังดูไททันตอนจบแล้วครับ ไม่คิดว่าเขาจะแบบร่วมมาอยู่ในเหมือนเป็นหนังนะ ตอนแรกนึกว่าจะซอยแบบซอยเป็นตอนๆก็ จบเคลียร์กว่าในมังงะไหม นี่คิดว่าก็คือก็เคารพต้นฉบับมากๆแล้วก็อาจจะแบบเพิ่มแบบนิดนึงอะไร ใช่ไหมแต่ซีนต่อสู้มันมากเลย เวลาแบบ ผสม 3D ป่ะเหมือนเขาจะผสม 3D เข้าไปด้วย มัน แต่ช่วงนี้ยังติดเกมนี้อยู่เลยอะ Reverse 1999 ยังติดอยู่เลยอะแล้วมันมี patch ใหม่ patch 1.1 มาจะเป็นแบบตัวใหม่ชื่อเมลาเนียกับ ชื่ออะไรนะ Pickle เหมือนธีมเรื่องจะเป็นตอนปี 1966ถ้าจำไม่ผิดนะ 1966 ตอนที่ถ้วยฟุตบอลหายไปที่อังกฤษอะครับ ถ้วยหายไปแล้วปรากฏว่า คนที่ไปเจอคือสุนัข พันธุ์คอลลี่มั้ง แล้วก็คือเป็นตัวละคร Pickles นี่แหละแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงด้วยนะเรื่องจริงก็ชื่อ Pickles เหมือนประมาณว่าไปคาบถ้วยออกมานะทำให้เขาหาเจอไอ้ถ้วยฟุตบอลนั่นแหละ ก็เลยเป็นเรื่องนะตอนนั้น น้องก็เป็นฮีโร่ในตอนนั้น แล้วก็ถูกดัดแปลงเข้ามาในเกม Reverse 1999 สนุกมาก กำลังแบบนั่ง อ่าน story เพลินๆ เลเวลไหนแล้ว ตอนนี้กำลังปั้นเนี่ยไม่รู้เคยไม่รู้เล่นเปล่ามีใครเล่นไหม ตอนนี้กำลังปั้นนี่อยู่ Beacon Bloom เพราะว่าLimbo มันเหมือนเป็นแบบด่าน end game อะ Limbo สุดท้ายมันเป็น มันต้องใช้ธาตุ plant อะสีเขียวอะ เลยต้องปั้น Beacon Bloom ไปสู้ Insight 3หายเจ็บแผลหรือยังไม่หายเลยครับโดนมาเมื่อวานเองนะ ได้ยินเสียงแพ็คของเนี่ยจอม <laughs> จอมนั่งแพ็คของอยู่ I love you Mew. Ooh, thank you so much. เสียงหลง <laughs> เป็นอีกช่อง เดี๋ยวจะเป็นรอยช้ำไม่อยากให้เป็นรอยช้ำเลยเนี่ยเดี๋ยวต้อง ตอนเนี้ยให้มันหายแสบก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาว่ากันเรื่องไม่ให้มันเป็นแผลเป็น หวังว่า ซีนที่ใช้สลิงจะออกมาสวยงามให้คุ้มกับการที่เป็นแผล จงสวยงามจงสวยงามจงสวยงาม ช่วยไหมเนี่ย เก่งมากครับขอบคุณครับ แฟนอ่านไม่ทันอ่านไม่ทัน มันแสบตาจริงๆนะเนี่ย เวลาไลฟ์ต้อง เอาแผ่นดำๆมาตั้งตรงนี้ถึงจะ อ่านง่ายๆเลสิกมาแล้วมีใครเลสิกมาแล้วรู้สึกตาแพ้แสงง่ายไหมผมมารู้สึกตาแพ้แสงง่ายมากเลยโดนแสงแล้วจะแบบมึนตลอดเลย เวลาไปถ่ายงานพวกแบบถ่ายแบบอะไรพวกเนี้ยเจอแฟลชเยอะไม่ได้ ต้องแบบต้องพักสายตาแล้วก็ถ่ายต่อ อะไรอ่ะมิวคิดว่าซีรีส์ เอาหายไปไหนเนี่ย คิดว่าซีรีส์จะคอน ไหมเพราะมิวเราขึ้น continue แปลว่าหล่อ <laughs> ลมพัดผ่านดาวยังมี ซีนเดียวกันผมปาดข้างหนึ่งอีกอันหนึ่งหันไปปาดอีกข้างหนึ่งก็มี <laughs> พยายามจะให้ผมทรงเดียวกันทั้งเรื่องจะได้ไม่เหนื่อย continue ลมพัดผ่านดาวเป็นเรื่องที่ทรงผมเยอะเหมือนกัน continue แบบใด continue เป็นหน้าที่ที่ เหนื่อยเหมือนกันนะเหนื่อยมากเลยนะแบบต้องนั่ง เหมือนนั่งอยู่กับผู้กำกับแล้วก็คอยดูว่านักแสดงเล่นอะไรไปบ้าง แล้วยิ่งมีของในมืออุปกรณ์เยอะเนี่ย continue ก็จะปวดหัวหน่อย ว่าหยิบจับอะไรบ้างหยิบจับแล้วของไปอยู่ตรงไหนอะไร ก็ต้องแบบนั่งจดนั่งจด แล้วเวลาเล่นอีกรอบหนึ่งก็ต้องเล่นให้เหมือน <sighs> สงสาร continue เหมือนกัน ไหนจะต้องเรื่องทรงผมให้มันคอนอีกซึ่งทุกคนก็คือผมมันจะยาวขึ้นตลอด แล้วตรงเนี้ยโคตรจะไม่คอนเลยเนี่ยตรงเนี้ย ตรงแผงคอเนี่ย <laughs> ยาวเร็วมาก คอนยากจริงทุกคน ต่อไปนี้คอนแปลว่าหล่อนะทุกคน เย่ <laughs> ผมยาวจริง ยาวจริง แล้วพอตัด มันก็จะไม่คอน ปล่อยยาวมันก็ไม่คอนมาจะแบบถ้าปล่อยไปเลยปล่อยยาวมันจะอาจจะแบบไม่คอนน้อยกว่า ใช้คำว่าอะไรนะคอนมากกว่าตัดผมแล้วกันเพราะตัดผมมันหายไปเลย พี่มิวเสียงหลงแต่ว่าหนูหลงพี่มิวนะน่ารัก น่ารักออ น่ารักออ พรุ่งนี้ไปถ่ายต่างจังหวัดอีกแล้วมาหลักลูกทุ่งให้กำลังใจผมด้วยนะมันร้อนแน่ๆ พรุ่งนี้จะเป็นยังไง นึกถึงซีนพรุ่งนี้แล้วก็น่าจะสนุกอยู่เหมือนกัน ชาลอตสู้ๆนะ <laughs> location พรุ่งนี้เป็นโลใหม่แล้วก็น่าจะเหนื่อยมาก สู้ๆนะหมายถึงเราเองนี่แหละ คุยกับใคร ตู้โชว์ของเล่นเต็มเลยโอ้โหเหลือที่เยอะมากเราไม่ได้ซื้อของเล่นเลยอ่ะ เดี๋ยวเราต้องเอาเวลาไปดูของเล่นบ้างเอาเวลาไปช้อปปิ้งบ้าง ตอนนี้ทุกวันก็คือ ต้องอ่านบทก่อนไปทำการบ้านก่อนไปถ่ายแต่มันถ่ายทุกวัน แค่ปัญหาโดยการอะไรนะใส่อะไรเล่นนะความจริงใส่วิกเล่นก็น่าจะ work เหมือนกัน ถ้าใส่วิกเล่นมันก็จะรำคาญไหม ยากไหมใส่วิกอะ เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะครับ เรื่องกับพี่ออมเปิดกล้องเมื่อไหร่ปลายเดือนนี้ครับ น่าจะสนุกมากแต่เรื่องนี้จะถ่ายแป๊บเดียว ถ่ายแป๊บเดียว มันจะดูโป๊ะกว่าไหมอะโป๊ะแน่นอนเลยอะวิกอะ ลมพัดทีนี่ยังโป๊ะเลยอะ ลมพัดทีหน้าจะเห็นแบบซอกข้างๆผม <laughs> วิกเปิด รอกับพี่ปุ๊กด้วยเรื่องพี่ปุ๊กน่ะ น่าจะเปิดก่อนอีก <laughs> เรื่องพี่ปุ๊กไม่แน่ใจเปิดวีคหน้าไหมเนี่ย ฮะ เกี่ยวอะไร ละครเยอะมากฝากติดตามด้วยนะครับผม ตั้งใจ เพื่อทุกๆคน <laughs> รอติดตามนะครับน่าจะสนุกมากเลย จริง กินข้าวแล้ว ปักตะไคร้ฝนไม่ตก แต่ละเรื่องแข่งกันเปิดกล้องสุดๆเลย เดี๋ยวเรื่องของกับพี่ปุ๊กอะน่าจะใช้เวลาในการถ่ายทำค่อนข้างนานแต่ของพี่เจี๊ยบแป๊บเดียวจบแหละ แป๊บเดียวจบ Hola. It's snow in Japan. It's snow in Thailand also. <laughs> Artery Artery <laughs> ดูแลตัวเองเยอะๆดูแลตัวเองแปลว่าอะไรวะ ดูแลตัวเองเยอะๆนะครับทุกคน เดี๋ยววีคนี้ก็3วันแรกก็จะไปถ่าย มนต์รักลูกทุ่ง วันที่เหลือเดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้เช้ามาก และโลไกลมาก เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย Have a good night guys.